ก็หมอแคนค่ะ บิ๊กน้อยไม้มัดจวก โอ้ โอ้ โอ้หมอแคนน้อยจากโตเกียวมิวสิกค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใคร โสดก็ดี กระโสดอยู่จังสันละ เออเออเออฟอดบอก ล่าสุดเป็นทั้งหมอแค้นทั้งหมอลำ เอาคือมาหมุนน้ำกัน เอาไม่เด้อเอาไม่เด้อ เอาละบอก
คอยเด้าพ่อคักบันได
เออ
คอยอยากเห็นอีกสองคนนี้แหม
ไผ่ไผ่
สองคนนี้อยากเห็นมาถือแค้นแล้วจะเป็นยังไง
ผู้ใด
นุกก็ไป
เอออดมาเนี่ย โอ๊ย อย่าพามาพร้อมกันเด้อ โอ้ย หมอแค้นจากเมืองขอนแก่น เอาก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาด
ก็ตีชิงคือแท้ เอาก็เฮ็ดดีแท้ โอ้ย
คือว่าในกาแฟอยากเห็นหลายลูกไอ้ไปไปโอริโอนะ
เออเออ ไปไปโอริโอเฮ็ดให้เบิ่งแน่เท่า
เอาเหนียว
มีเงินในบัญชีอยู่สองหมื่นตอนนี้ สิยืมไผได้ดีให้มันครบแสนหนึ่งสิโอนให้ไปไป
เออเอาไว้ตรงกลางมาหมอรับอยู่ตรงกลางนี่เออ หมอแค้นสองคนในวันนี้เด้อ
เอินกูมาอีกไอ้เด้อเถื่อหน่ะ
นักร้องนักร้องอยู่ตรงกลางหมอแค้นอยู่นี่สองคนเออ เฮ้ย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 
เอ้ยเป่าแค้นมันบ่คือดอกตีชิงหันหลามันคือแล้ว หมอแค้นสองแค้นบ่เนี่ย พยาบาล เอาล่ะ ขาลอยเบิดแล้ว เดี๋ยว
อาจารย์หาหมองลง
หาหมองลงบ่ เป็นการเล่นคอนเสิร์ตช่วงท้ายๆที่แบบว่า
เรียลลิตี้มาก
เลียวมาก โอ๊ยติ
มามามาทางมาอยากเห็นเอวทั้งหมดสี่คนนี้
คันมาอยู่
ว่าลิสิลีลาดีปานใด มาขอซื้อซอย
เนี่ย
ไป
เฮ็ดยัง
ถ้าเดินทางเดือเนี่ย
เดือดังเด้อ เด้นอนางเอ้ยเอิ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 งเอิงเอิงเอ้ยเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อเด้อชายเด้อ เฮ็ดดีเฮ็ดดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันหูเด้อพวกนางอยู่นี่อยากเป็นฉัน
เดี๋ยวนะครับอันนี้มันงานอย่างนี้คือแต่คนมาเดากันเถอะครับ
โอ๊ย
อ่ะ
อันนี้คือสืบสานวัฒนธรรมความเป็นภาคอีสาน
เออ
หมอลำสิงเก่าเมื่อแปดปีก่อน
เออ
อ๋อแปดปีก่อน
แม่นตอนนี้เป็นนักร้องอินดี้ชื่อดังแล้ว
เออ
ครับ
ก็เลยว่าอยากให้ย้อนยุคขึ้นมา
ลองเธอเดี๋ยวนี้แล้วบ่มาอีกแล้ว
<laughs>
แต่ว่าคุ้มอีหลี
อยากได้ยินมือนี่คืออยากได้ยินข่าวว่าอยากบอกอย่างถึงไปไปโอริโอมือนี่
บอกบ่ได้ค่ะผัวมานำ
เอา
บ่เป็นยังบ่เป็นยังเขาเข้าใจอยู่มันคือ
อ่า
เออ
มันคืองานคือการ
ภาษาผัวซื้ออย่างยังอยู่นี่
แมน
ไอ้ผู้ใดผัวเขา
เอาคือไปถามมาอย่างสั้นเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องยาน หูเลยเด้อว่างานว่าการน่ะ
อ่ะ
บอกใคร
<laughs>
เอา
บอกเกี่ยวเด้อ
เอาครับ
กูโมโห
ตามเกมไปก่อนตามเกมไปก่อน
ฮะ
เอา
อ่ะอหย่าง
เอาเถียงเขาเห็นยังก่อนกัน
เขาสิบอกความรู้สึกที่เขามีต่อกัน
กูกันเลยล้วนเบิดตอนนี้
เขาเป็น เอฟ ซี ไปไปโอริ
ครับ
เออเป็นเอฟ
โอ
ซี ไปไปโอริโอ
อ่า
ถามหาแต่ใบสามปุ่นอ่ะไปไปมาจริง
เอ็มซีไปมาดู
อีหลี
ไหม
อ่า
ไม่มีอะไรค่ะวันนี้ก็อยากจะบอกความในใจกับพี่ปายนะคะ
อ่าระหว่างระหว่างเนทพูดไปตีฉิงด้วย
กูคือมักแท้
อาตีฉิงไปด้วยตีฉิงเบาๆตีฉิงเบาๆอ่าอ่าครับครับอ่าช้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 าๆอย่าอย่าเร็วอย่าแรงช้าช้าค่อยค่อย
อยากอยากพูดความในใจกับพี่ปายค่ะ
ค่อยๆเร็วไปเรื่อยๆ
อัน
เอา